ความเป็นมาของการละเล่นพื้นบ้านนะคะ เป็นการละเล่นที่มีในกลุ่มสังคมท้องถิ่น ในอดีตมีกีฬาพื้นบ้านต่างๆให้เล่นมากมาย ตั้งแต่รุ่นก่อนๆจนกระทั่งถึงรุ่นปัจจุบัน และปัจจุบันนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่ แต่ก็น้อยกว่าในสมัยก่อนมาก เพราะสมัยปัจจุบันมีเทคโนโลยีเข้ามา มากจึงทำให้คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยได้เล่นกิจกรรมกันนัก การเล่นของสังคมเป็นกิจกรรมนันทนาการ ซึ่งได้รับการยกย่องร่วมกันในสังคม โดยมีหลักฐานมาจากความเป็นจริงแห่งวิถีชีวิตของชุมชน ที่มีการประพฤติปฏิบัติสืบทอดกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน การละเล่นแสดงออกด้วยการเคลื่อนไหวกิริยาอาการเป็นหลัก อาจมีดนตรี การขับร้อง หรือฟ้อนรำประกอบการเล่นด้วย มีจุดมุ่งหมายเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินในโอกาสต่างๆ การละเล่นบางชนิดได้รับการถ่ายทอดเป็นการสืบสานต่อกันมา และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนารูปแบบอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ การละเล่นพื้นบ้านจึงเป็นการผลิตผลอันเกิดจากความคิดและจินตนาการของมนุษย์ ย่อมสะท้อนถึงโลกทัศน์ ภูมิทัศน์ และจิตวิญญาณของบรรพชนในท้องถิ่นที่ได้ถูกหล่อหลอมจนตกผลึกเป็นภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า และได้กลายเป็นมรดกวัฒนธรรมท้องถิ่น และประเทศชาติการละเล่น นับว่ามีความสัมพันธ์กับมนุษย์มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการละเล่นของเด็กและผู้ใหญ่ล้วนแสดงถึงสภาพความเป็นอยู่ ต่อไปเรามาดูการละเล่นพื้นบ้านของภาคเหนือกันนะคะ ปั่นหนังว้อง ต้นกำเนิดมาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ อุปกรณ์และวิธีการเล่นคือ การปั่นหนังว้อง คือการปั่นยางวงที่ใช้รัดของ เป็นการเล่นของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย เล่นโดยการจับคู่บนพื้นราบ ไม่สกปรกค่ะ เช่น พื้นเรือนหรือบนโต๊ะ อุปกรณ์ที่ใช้คือยางรัดของจำนวนมาก เท่าที่หาได้ กติกาการเล่นมีอยู่ว่า หากผู้เล่นฝ่ายใดคลายยางรัดของออกจากกันเป็นเส้นปกติได้ ก็จะได้ยางรัดนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ เริ่มจากการนำยางรัดของมาคนละเส้นประกบกันแล้วให้ฝ่ายหนึ่งใช้เส้น ถูยางรัดของที่ประกบกันนั้นโดยแรงให้ยางรัดทั้งสองเส้นบิดตัวพันกันจนแน่น แล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งพยายามแกะให้คลายออกค่ะ ถ้าทำได้สำเร็จจะได้ยางรัดไปเป็นของตน ถ้าไม่สำเร็จจะต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งทำแทน ผลัดกันไปเช่นนี้จนกว่าจะมีผู้ทำสำเร็จ เมื่อเสร็จก็เริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ โอกาสหรือเวลาที่เล่นนะคะ เป็นการละเล่นที่ใช้เล่นในยามว่าง ส่วนแนวคิดและคุณค่านะคะ การปั่นหนังว้องเล่นได้ทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง พ่อแม่สามารถให้ลูกเล่นในบ้านและคอยสังเกตพฤติกรรม และนิสัยใจคอของลูกได้ หากพบความผิดปกติจะแก้ไขได้ทันท่วงที นอกจากนี้ยังเป็นการเก็บรักษายางรัดของไว้ใช้ในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ ส่วนโพงพางนะคะ ต้นกำเนิดมาจากจังหวัดตากค่ะ สถานที่เล่นคือสนามลานกว้าง อุปกรณ์คือผ้าปิดตาค่ะ จำนวนผู้เล่นนะคะ จะไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นค่ะ วิธีเล่นคือยิงฉุบกันว่าใครจะเป็นผู้แพ้ ผู้แพ้จะต้องปิดตาเป็นโพงพางตาบอดค่ะ ผู้เล่นคนอื่นๆ จับมือเป็นวงกลมร้องเพลง โพงพางเอ๋ย โพงพางตาบอด ลอดเข้าลอดออก โพงพางตาบอด ปล่อยลูกช้างเข้าในวง ขณะเดินวนรอบๆ โพงพางตาบอดร้องเพลง หนึ่งถึงสาม จบนะคะ แล้วนั่งลง โพงพางจะเดินมาคำคนอื่นๆ ซึ่งคนอื่นต้องพยายามหนีค่ะ และจะต้องเงียบสนิท หากโพงพางจำเสียงหัวเราะ รูปลักษณะได้ จะเรียกชื่อค่ะ ถ้าถูกเรียก จะต้องออกมาปิดตาเป็นโพงพางต่อไปค่ะ แต่ถ้าไม่ถูกก็ต้องเป็นโพงพางอีกไปเรื่อยๆ ส่วนกติกานะคะ ใครถูกจับได้และบอกชื่อถูกต้องเป็นโพงพางแทนค่ะ ส่วนโอกาสหรือเวลาที่เล่นนะคะ เป็นการละเล่นพื้นบ้านของเด็กๆ ที่เล่นกันโดยทั่วไปค่ะ มาดูการละเล่นพื้นบ้านของภาคใต้กันต่อเลยนะคะ ภาคใต้คือฉับโพงค่ะ ต้นกำเนิดจากจังหวัดกระบี่นะคะ วิธีและอุปกรณ์การเล่นค่ะ ฉับโพงเป็นวัสดุที่เด็กกระบี่ในสมัยก่อนนิยมเล่นกัน เป็นการประดิษฐ์นำไม้ไผ่ขนาดเล็กมาตัดให้เหลือหนึ่งบ้อง มีรูกลวงตรงกลางตลอดลำ ยาวประมาณหนึ่งคืบค่ะ เรียกส่วนนี้ว่าบอกฉับโพง จากนั้นนำไม้ไผ่ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า คืบมาเกาให้กลม ขนาดพอที่จะกระทุ้งเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมไว้ได้ พร้อมทั้งใช้ไม้ไผ่ขนาดเท่ากระบอกฉับโพง ความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า คืบค่ะ สวมโคนไม้ไผ่ส่วนที่ยาวเกินกระบอก ส่วนนี้เรียกว่าด้ามจับค่ะ วิธีการเล่นนะคะ นำลูกพลา ผลไม้ป่ามีลักษณะผลเป็นช่อคล้ายมะมะเขือพวงแต่ลูกเล็กกว่าค่ะ อัดเข้าไปในกระบอกฉับโพง แล้วมือข้างหนึ่งถือกระบอก มือข้างหนึ่ง ถือด้ามจับสอดปลายด้ามจับกระทุ้งไปด้านหน้าแรงๆ ให้แรงอัดลูกพลาพุ่งออกไปนอกกระบอกค่ะ โอกาสและเวลาที่เล่นนะคะ การเล่นฉับโพงไม่จำกัดโอกาสและเวลาที่เล่น สามารถเล่นยิงกันแทนปืนหรือยิงวัตถุที่เป็นเป้าได้ทุกโอกาส คุณค่าและแนวคิดค่ะ การเล่นฉับโพงส่วนใหญ่ นิยมกันเป็นกลุ่มๆ ก่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ฝึกความแม่นยำและฝึกความสัมพันธ์ระหว่างตากับมือ เป็นการฝึกให้เด็กๆได้นำวัสดุจากธรรมชาติมาประดิษฐ์เป็นของเล่นกันค่ะ การละเล่นพื้นบ้านกำทายนะคะ อุปกรณ์และวิธีการเล่นมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยางเส้น สอง เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ สาม เมล็ดสวาด สี่ เมล็ดสวด ห้า ลูกนูค่ะ หรือว่าก้อนดินกลมนะคะ วิธีการเล่นคือ เมื่อสัญญาณการเล่นเริ่มขึ้น ทุกคนจะกอบหรือกำของที่อยู่ตรงหน้านั้น โดยไม่ให้คนอื่นเห็นว่ามีจำนวนเท่าใด สอง ให้ทายว่าของในมือของทุกคนเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนเท่าใด สาม เมื่อทายเสร็จทุกคนแบมือออกและนับของในมือของทุกคน ใครทายถูกนะคะ คนนั้นจะเป็นกรรมสิทธิ์ของคนนั้นค่ะ ถ้าทายถูกหลายคนใช้วิธีแบ่งกัน ถ้ามีเศษให้รวมไว้เป็นกองกลาง เพื่อเล่นหนต่อไปค่ะ โอกาสหรือเวลาที่เล่นนะคะ กำทายเป็นการเล่นอย่างหนึ่งของเด็กเล่นได้ทั้งชายและหญิง เป็นการเล่นในร่ม โดยมี สองถึงห้า คนนั่งล้อมวงกัน แล้วแต่ละคนเอาของชนิดเดียวกันวางกองตรงหน้า แนวคิดจากการละเล่นกำทายนะคะ การเล่นกำทายเป็นการฝึกการสังเกตและฝึกการคำนวณค่ะ มาต่อกันที่การละเล่นพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันเลยค่ะ การละเล่นการแข่งเรือบกค่ะ จังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นต้นกำเนิดค่ะ อุปกรณ์คือไม้กระดานสองแผ่นยาวประมาณหนึ่งวาเศษค่ะ พร้อมเชือกที่จะรัดหลังเท้าติดกับไม้ วิธีการเล่น ผู้เล่นแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สองถึงห้า คน โดยจะรัดเท้าทั้งสองข้างไว้กับกระดานสองแผ่นค่ะ มือจับเอวหรือจับไหล่ของผู้ที่อยู่ข้างหน้า อาศัยความพร้อมเพรียงจะยกเท้าซ้ายพร้อมๆกัน ดันไม้กระดานไปข้างหน้า กลุ่มใดถึงเส้นชัยก่อนถือว่าชนะค่ะ โอกาสหรือเวลาที่เล่นนะคะ ส่วนใหญ่จะเล่นในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ส่วนคุณค่าและแนวคิดนะคะ นอกจากจะเป็นการออกกำลังขาแล้ว ยังสร้างความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ และสร้างความสนุกสนาน การแข่งเรือบกจะเล่นกันในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำไหลผ่านค่ะ การละเล่นวิ่งขาโถกเถกนะคะ ต้นกำเนิดมาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ อุปกรณ์และวิธีการเล่นคือ อุปกรณ์มีไม้ไผ่สองลำค่ะ ถ้าไม่มีก็เจาะรู แล้วเอาไม้อื่นๆสอดไว้เพื่อเป็นที่วางเท้าได้ค่ะ วิธีการเล่นคือผู้เล่นจะเลือกไม้ไผ่ลำตรงๆที่มีกิ่งสองลำ ไว้สำหรับวางเท้าต้องเสมอกันทั้งสองข้าง ผู้เล่นขึ้นไปยืนบนแขนงไม้ เวลาเดินยกเท้าข้างไหน มือที่จับลำไม้ไผ่ก็จะยกข้างนั้น ส่วนมากเด็กๆที่เล่นมักจะมาแข่งขันกัน ใครเดินได้ไวและไม่ตกจากไม้ถือว่าเป็นผู้ชนะค่ะ โอกาสหรือเวลาที่เล่น การวิ่งขาโถกเถก ถือเป็นการละเล่นที่เล่นได้ทุกโอกาส โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ คุณค่าและแนวคิดนะคะ นอกเหนือจากความสนุกสนานแล้ว ยังเป็นเครื่องมือในการออกกำลังกาย เพื่อบริหารส่วนต่างๆของร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ เดิมผู้ที่ใช้ขาโถกเถกเป็นชายหนุ่มไปเกี้ยวสาว เสียงเดินจากไม้เมื่อสาวได้ยินก็จะมาเปิดประตูรอ เพื่อพูดคุยกันตามประสาหนุ่มสาว หรือบ้านสาวเลี้ยงสุนัขไว้ ไม้โถกเถกยังเป็นอุปกรณ์ไล่สุนัขได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปมาดูการละเล่นพื้นบ้านของภาคกลางกันเลยค่ะ การละเล่นพื้นบ้านของภาคกลางนะคะ ก็จะมีหมากเก็บค่ะ อุปกรณ์การเล่นคือก้อนหินลักษณะค่อนข้างกลมขนาดเท่าหัวแม่มือจำนวนห้าเม็ดค่ะ วิธีการเล่นคือใช้สิ่งสมมุติเป็นหมากห้าก้อน เริ่มต้นด้วยการทอด คือการเทปล่อยให้หมากทั้งห้ากระจายไปบนพื้นกระดาน ถ้าก้อนไหนอยู่ห่างถือว่าเป็นตัวนำ และขึ้นต้นด้วยหมากหนึ่งคือ หยิบนำลูกไว้ต่างหากโยนขึ้นไปแล้วปล่อยสีลูกกระจายบนพื้นทีละลูก และรับลูกที่โยนให้ได้ ในขณะเดียวกันถ้าเก็บได้หมดก็ต่อหมากสอง หมากสาม หมากสี่ค่ะ เล่นวิธีแบบเดียวกันเลยนะคะ แต่ถ้าเก็บลูกสามลูกพร้อมกันเรียกว่าหมากสามค่ะ แล้วจึงเก็บอีกหนึ่งลูก ถ้ารวมหมดเรียกว่าหมากสี่ค่ะ และลูกโยนนั้นจะตกไม่ได้ค่ะ ถ้าตกต้องให้คนอื่นเล่นต่อไป หมากเก็บนี้มีวิธีการเล่นพลิกแพลงหลายอย่างค่ะ เช่นการใช้มือซ้ายป้องและเขี่ย หรือเก็บหมากให้เข้าทีละลูก สอง สาม สี่ ตามลำดับเรียกว่าอีกาเข้ารังค่ะ ถ้าเขี่ยไม่เข้าก็นับเป็นตาย ยังมีอีกาออกรัง รูปู ซึ่งใช้มือซ้ายรูปต่างๆ ถ้าใช้นิ้วกลางและนิ้วหัวแม่มือยืนพื้นเป็นรูปเหมือนรูปูก็เรียกว่ารูปู ผู้เล่นจะต้องเก็บหมากลงในรูปูหรือเขี่ยออกจากรังในขณะที่รับลูกโยนให้ได้พร้อมกันค่ะ การละเล่นชนิดนี้ต้องอาศัยการคาดคะเนให้ดี ในขณะที่โยน ลูกว่าจะสูงจะต่ำเพียงใด ในการโปรยลูก ว่าถึงกำหนดต้องเก็บอย่างไร จะได้โปรยให้หมากเหล่านั้นอยู่ชิดหรือห่างกัน เพราะถ้ามือที่เก็บไปถูกลูกหมากอีกลูกหนึ่ง ซึ่งไม่ได้อยู่ในแม่ที่กำหนด ก็ถือว่าตายเหมือนกันค่ะ คุณค่าและแนวคิดนะคะ หนึ่ง เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สอง เป็นการฝึกสมาธิเพื่อให้เกิดไหวพริบในการแก้ปัญหา สาม ฝึกน้ำใจนักกีฬาโดยปราศจากการพนันค่ะ สี่ เป็นการปลูกฝังความรักความสามัคคีในหมู่เด็กค่ะ ต่อไปเป็นการละเล่นกาฟักไข่นะคะ อุปกรณ์คือกาบมะพร้าวเพื่อใช้สมมุติเป็นไข่กาคนละหนึ่งกาบค่ะ ลูกตะกร้อเล็กๆ ขนาดผลส้มเขียวหวาน หรือจะใช้กิ่งไม้เล็กๆ ยาวประมาณหนึ่งคืบแทนก็ได้ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ขีดเส้นเป็นวงกลมบนพื้นกว้างพอสมควร นำเอาไข่ของทุกคนไปรวมกันในวงกลมแล้วหาผู้เล่นหนึ่งคน ไปเป็นกาคอยรักษาไข่ไม่ให้ผู้เล่นคนอื่นแย่งไปได้ โดยเป็นกาจะใช้มือเท้าป้องไข่ไว้ก็ได้นะคะ โดยจะป้องกันได้เฉพาะในวงจะออกนอกวงไม่ได้ ส่วนผู้แย่งไข่จะต้องระวังอย่าให้มือหรือเท้าของกามาถูกตนได้ แต่ถ้าไปถูกไข่เข้าคนนั้นจะต้องเข้าไปเป็นกาแทน แล้วเริ่มเล่นใหม่ค่ะ ไข่ที่แย่งไปได้ต้องคืนหมด แต่ถ้ากาถูกแย่งไข่ไปได้หมด ผู้เป็นกาจะต้องปิดตา แล้วผู้เล่นคนอื่นจะเอาไข่ไปซ่อนตามสถานที่ใกล้ๆ หลังจากนั้นกาต้องออกมาตามหาไข่ให้ได้ครบจำนวน ถ้าหาไม่ครบแล้วก็ยอมแพ้จะถูกผู้ซ่อนไข่ดึงหู พาไปหาที่ซ่อนไข่จนครบ และต้องเป็นกาต่อไป แต่ถ้ากาหาไข่ได้หมด เจ้าของไข่ที่ถูกหากาพบคนแรกจะต้องเป็นกาแทน คุณค่าแนวคิดสาระของการละเล่นกาฟักไข่นะคะ หนึ่ง เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง และ สาม สร้างความสนุกสนานค่ะ